ชุมนุมนักร้องทั้งอดีตปัจจุบันนะครับสำหรับวันเสาร์ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หอประชุมใหญ่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครบรอบ สี่สิบเก้า ปีของวงดนตรีสุนทราภรณ์ผมได้รับจดหมายนี้ไดเรกตรงเข้ามา ก็เลยบอกกล่าวท่านไปด้วยมีที่น่าสังเกตเห็นจะเป็นว่า นักร้องคู่ขวัญจากวงดนตรีเยื่อไม้ซึ่งเปรียบเสมือนทายาท ไม่ใช่ทายาทก็เหมือนทายาททางเพลงดนตรี ของสุนทราภรณ์เพราะถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้เด็ดขาดจริงๆเยื่อไม้นี้กำเนิดขึ้น จากมาสเตอร์เทปในห้องบันทึกเสียงไพบูลย์สตูดิโอของเราที่นี่ เพราะฉะนั้นก็ดีใจที่ สุนทราภรณ์อ้าแขนรับลูกๆหลานๆเยื่อไม้ ขณะนี้ทั้งสองคนนะฮะทั้งวีระและทั้งอรวี ไว้ ในความดูแลของสุนทราภรณ์ด้วย ถ่ายทอดความชำนิชำนาญที่มีมาเก่าก่อนให้กับเยื่อไม้คู่นี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับอนาคต ที่กำลังจะก้าวรุ่งโรจน์ไปไกล วีระ และอรวี ท่านผู้ฟังครับ ครูสิริยงยุทธสมานพายน ภูนสุขสุริยพงษ์รังสี ซึ่งเป็นทายาทเก่าแก่ของสุนทราภรณ์จะขึ้นเวทีครบนะครับ จำไว้สักหน่อยดีไหมถ้าท่านคิดถึงสุนทราภรณ์ไม่ยากเกินที่ท่านจะสัมผัส เสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมปีนี้อีกไม่กี่วัน เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคือเวลาเริ่มต้น หอประชุมใหญ่จุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัย และบัดนี้เป็นเพลงต่อไปของชาวสุนทราภรณ์